ลมพัดมาเย็นวีวีอยู่ค่ะ เย็นวีอยู่ เบิ่งยอดต้นไม้ดูค่ะ ยอดต้นไม้ก็คักคัก สดเขียวชอุ่ม งามตา งามตามากเลย ใบไม้หวิว เสียงนกพร้อม นกเพิ่นฮ้องบ่เซาดอก ฮ้องอยู่ซุยาม แต่ว่าดึกๆ บ่ได้ยินฮ้อง <laughs> จ้า นี่แหละค่ะ ธรรมชาติบ้านสวนโป่งฟ้าวิมานดินค่ะ บ้านสวนโป่งฟ้าวิมานดินเฮาเนาะค่ะ มาเว้ามาจาคุยกับแม่แจ๋ว ยายแจ๋ว สาวขอนแก่น เป็นยายแล้วค่ะ เป็นย่าแล้ว เกินแม่ไปอีกแล้วเนาะ <laughs> อายุจ้า แต่ว่าปัญญายังอ่อนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า จ้า ก็อยากปัญญาอ่อนล่ะ บ่อยากปัญญาแข็งปานใดเนาะค่ะ มันป่องโพดกันปัญญาแข็งน่ะ อ่อนๆ เข้าไว้ จ้า ให้ทำตัวเหมือนลิ้นพะนะว่า ลิ้นเนี่ยมันอ่อนเนี่ยค่ะ อย่าทำตัวแข็ง เข้าไปไสก็ได้ เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม ยามคุยกันคือกัน คู่สนทนาของเฮานี่ก็ต้องรักษาไว้เด้ค่ะ แต่ว่าคันซุมขี้เหล้านี่ คันเพิ่นบ่ได้ตั้งท่าปานใดนี่ คุยกันบ่ได้หลายเด้ ฟังเบิ่งเนาะ บ่พอสองความดอก ก็ผิดกันโลด เมื่อก่อนก็ข่าวแม่ฆ่าลูก ย้อนเมา ลูกก็บ่กล้าฆ่าแม่ ตีบ่แฮงส่ำแม่พะนะ บัดแม่นี่จับลูกหัวลูกทื่นเอา ตายเลยค่ะ อันนี้ก็ข่าวอีหลี ข่าวอีหลีค่ะ พ่อแท้ๆ ก็ข่มขืนลูก นี่ก็แม่นอีหลีค่ะ พ่อเลี้ยงบัดนี้เนี่ย ได้แม่เขาแล้วก็เอาลูกเขานำ จักเอาใจหยังเฮ็ดใจ เว้าเรื่องราวสลดหดหู่ คันสิรับฟังข่าวบ่มีแต่แนวบวก มีแต่แนวลบ มีแต่พลังลบ เพราะฉะนั้นเฮาก็เฮ็ดจิตพลังลบ บอกว่าเฮาบ่เป็นคือเพิ่น เฮาบ่เป็นจั่งซั้นค่ะ รักษาเจ้าของซะก่อน คันรักษาเจ้าของได้นี่ รักษาผู้อื่นได้นำค่ะ เพราะว่าเฮารักษาเจ้าของคุ้มแล้ว เฮาก็สามารถรักษาผู้อื่นได้อีกนำพะนะ อันห่าลางมื้อก็ทาแก้มคือเจมิงลาวอยู่เด้ค่ะ <laughs> ก็ทรงงามอยู่เด้เนาะ อันแล้วแต่ผู้มักคือว่าอีกนั่นล่ะค่ะ ส่ำกันนั่นล่ะกับผักขี้เหล็ก กินกับหยังก็แซ่บ กินกับขี้ได้บ่ พะนะว่า ว้าย แล้วแต่ผู้มักว่าซั่นเด้ อันนี้เว้าเรื่องผักขี้เหล็ก หรือว่าผักสะเดามันขมเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนมักขม ขมมันแซ่บตั๊วล่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นว่า อันน้ำตาลนี่บ่ไหวเด้อค่ะ อันใดก็ได้ มื้อนี้ขี้โพอันแม่แจ๋วทรงใหญ่ ตาแต๋วลาวถาม เอ้า ยายขี้โพเจ้าคือใหญ่แท้พะนะว่า เพิ่นก็กินน้ำโค้กซะแล้วค่ะ <laughs> สองมื้อต่อกันเนาะ ตานายบ่ นั่นล่ะค่ะ ขี้โพ อันนี้เว้าเรื่องความหวาน หวานเป็นลมดีอยู่ บ่ได้เป็นเบาหวานนำเพิ่นค่ะ บ่ได้เป็นเบาหวานนำเพิ่น หมู่ผู้ใดมายามก็ โอ๊ย กูฟ้าวกินข้าวก่อนเพื่อน กูหิวข้าว กูเป็นเบาหวาน เพิ่นว่า <laughs> เอา เป็นก็เป็น เอา กินก็กิน กันตั๊วค่ะ ก็โชคดีอยู่บ่ได้เป็นเบาหวานเนาะ คันเป็นแล้วก็รักษาซะละ เป็นแล้วก็บ่ได้ยากดอก หมอก็มี รักษา เพิ่นให้ไปตรวจก็ไปตรวจ ผู้ลางคนบ่ไปตรวจจักเทื่อ ขี้คร้านพะนะ ขี้คร้านพ้อหมอ เอา บ่คิดฮอดหมอ หมอก็ผู้งามอยู่เด้เนาะ เพิ่นก็เว้าดี หมอเมืองไทยเฮา เว้าดี เว้าม่วน แต่ว่าคนไข้เซาจุดปุดพู้นล่ะ คุณพยาบาลเพิ่นยังดีหลายค่ะ เว้าเรื่องยูกยาบ้านเฮาเมืองไทยก็บ่น้อยหน้าผู้ใด โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ อันดับ 1 ของเอเชียเลยเด้ค่ะ อันดับ 1 ของเอเชียเลย เมืองขอนแก่นเป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองหลวง เป็นเมืองจุดศูนย์กลาง สิไปไสก็ง่าย ขึ้นเหนือก็ง่าย สิออกทางลาวก็ไปง่าย ไปทางเขมรก็ไปง่ายเนาะค่ะ ซุมื้อนี้รถไฟเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดกันแล้วล่ะ ให้พี่น้องได้สัญจรไปมาหาสู่กันเนาะค่ะ